สวัสดี สวัสดีครับ ผมนายอัธพลจูสม
ผมนายวัฒพลรัตนโรจน์ ผมนายณัชนนท์ แสงต่อตั้ง
วันนี้จะพาไปดูประวัติการก่อตั้งหอสมุดและหมวดหนังสือต่างๆในหอสมุดกันครับ
ไปชมนะครับ
พ.ศ. สองห้าหนึ่งเจ็ด หอสมุดกลางเปิดให้บริการครั้งแรก พร้อมการก่อตั้งวิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี โดยใช้อาคารชั่วคราวเป็นสถานที่ทำการ พ.ศ. สองห้าหนึ่งเก้า ย้ายมาทำการที่อาคารชั่วคราว ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าหอประชุมวชิราลงกรณ์ในปัจจุบัน พ.ศ. สองห้าสองสอง ได้รับงบประมาณตามโครงการเงินกู้ธนาคารโลก ในการก่อสร้างอาคารที่ทำการหลังใหม่ มีลักษณะเป็นรูปหกเหลี่ยม พ.ศ. สองห้าสามสาม ได้รับงบประมาณจากกรมการฝึกหัดครู จำนวน หนึ่งล้านบาท และวิทยาลัยครู จำนวน เจ็ดแสนบาท ในการต่อเติมหอสมุดในรูปแบบเดิม และเปิดใช้บริการอาคารในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าสามสาม
พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้รับงบประมาณจำนวน ยี่สิบสอง ล้านบาท ในการก่อสร้างอาคารวิทยบริการเป็นอาคารสี่ชั้น พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้รับพระราชทานนามชื่อ อาคารบรรราชนครินทร์
ใน พ.ศ. สองห้าสี่เจ็ด หอสมุดกลางเป็นหน่วยงานย่อยของสำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามพระราชบัญญัติการจัดตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ประกอบด้วย ศูนย์คอมพิวเตอร์ ศูนย์ภาษา และหอสมุดกลาง พ.ศ. สองห้าหกศูนย์ หอสมุดกลางย้ายมาอาคารหลังใหม่ โดยใช้ชื่อว่า อาคารหอสมุดและศูนย์สารสนเทศเฉลิมพระเกียรติ โดยเปิดให้บริการวันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกศูนย์ เป็นวันแรก โดยอาคารหอสมุดและศูนย์กลางสารสนเทศเฉลิมพระเกียรติ เป็นอาคารสี่ชั้น โดยชั้น หนึ่งถึงสาม ให้บริการในส่วนของหอสมุด และชั้นสี่บริการสถาบันภาษา ตั้งแต่วันที่เปิดให้บริการก็ยังคงดำเนินอยู่ถึงปัจจุบัน
ครับ สวัสดีครับ ในหอสมุดของเราจะมีหมวดหนังสือตั้งแต่ ศูนย์ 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 ถึง เก้าร้อย นะครับ โดยคลิปดังต่อไปนี้ก็จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของหอสมุดทั้งหมดในหมวดตู้ทั้งหมด เราจะเอามาแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมกันครับ
ในหมวดวิทยาการคอมพิวเตอร์ สารสนเทศและความรู้ทั่วไป จะมีตู้หนังสือทั้งหมด เจ็ด ตู้ โดยตู้หนังสือจะให้ความรู้ในด้านต่างๆ เช่น คู่มือการเขียนโปรแกรม โครงสร้างข้อมูลและการสื่อสาร
ต่อไปในหมวดหนังสือของศาสนา และหมวดสังคม โดยหมวดศาสนาจะมีตู้ทั้งหมดสองตู้ และหมวดสังคมศาสตร์จะมีตู้ทั้งหมดแปดตู้ ในหมวดวิชาสังคมศาสตร์จะมีหนังสือมากมายที่เกี่ยวกับวิถีสังคม การปกครองและแผนกลยุทธ์ในภาครัฐ และในหมวดศาสนาก็จะมีหนังสือทางศาสนาและวัฒนธรรมสำคัญ โดยจะมีหนังสืออธิบายอย่างชัดเจน เช่น หนังสือกำเนิดพุทธ